ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสตูล เที่ยวสนุกสุขทั้งปีที่สตูลระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่สนามบินเมืองสตูลเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรามาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ ไม่กดติดตามก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ เอาที่สะดวกคุณผู้ชมก็แล้วกันนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณกันมากๆนะครับ กดติดตามเสร็จปุ๊บกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งกดเลือกหัวข้อทั้งหมดครับ เวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ แล้วก็สำหรับการฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า อันนี้ฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับ ทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมครับ เราพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันนะครับ รวมไปถึงการลงโฆษณาก็ได้นะครับ สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือจะแบ่งเป็นเทปเทปละ หนึ่งร้อย บาทก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะสะดวกในรูปแบบไหนนะครับ หรือจะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์ฟรีๆก็ได้เช่นกันนะครับ พร้อมทั้ง การฝากข่าวไว้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้เช่นกันนะครับ เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล ศูนย์เจ็ดสี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สาขามานังนะครับ ก็จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับ ในการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไว้กับเขาก็ได้เช่นกันนะครับ งานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลนะครับ อันนี้ฝากข่าวได้เลย หรือจะเป็นข่าวอื่นๆครับ งานบวชงานแต่งงานศพงานเลี้ยงน้ำชางานขึ้นบ้านใหม่งานอื่นๆ อันนี้ก็สามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล หรือจะเป็นช่อง YouTube ของบาจอมดิซิมนะครับ เราพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันในเรื่องของข่าวฝากมาประชาสัมพันธ์ครับ ทีนี้มาถึงประเด็นของเรานะครับสำหรับในเรื่องของงานนั่นก็คืองานกาชาดและงานประจำปีนะครับ งานประจำปีและงานกาชาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับของจังหวัดสตูลนะครับ โดยเขาจะจัดกันวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ที่สนามบินสตูลนะครับ หรือตรงสนามของกองทัพอากาศนะครับ หรือตรงสนามบินสนามที่ก็จัดงานแข่งว่าวนะครับ ตรงนั้นเลยครับเป็นสถานที่กว้างขวางนะครับ เมื่อก่อนงานกาชาดเนี่ยจัดกันที่ศาลากลางจังหวัดสตูลนะครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนสถานที่มาใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะได้กว้างขวางขึ้นนะครับ ประชาชน ขายสินค้าลงร้านค้าได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ประชาชนสามารถเดินเที่ยวได้เต็มอิ่มกันมากขึ้นนะครับ การจอดรถก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ มันกว้างขวางกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะครับ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ ก็จะเป็นพิธีเปิดงานนะครับ แล้วก็วันที่สอง มีอะไรบ้าง วันที่สอง ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สานสัมพันธ์ไทย จีนมาลายูนะครับ ชื่องานว่าสบาย กบายกบายา ปาเตะ นะครับ ซึ่ง พบกับภายในงานเนี่ยนะครับก็พบกับบีบีคัพเค้กนะครับวันที่สอง เนี่ยนะครับแล้วก็ อาจารย์ไข่มาริวกันหน้าเนี่ยวันที่สามเมษายนนะครับสองห้าหกแปด สองเมษายนเนี่ยก็คือบีบีคัพเค้กนะครับแล้วก็สามเมษายนสองห้าหกแปดเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ไข่มาริวันหน้ามากันเต็มวงนะครับแล้วก็วันที่สี่ เมษายนสองห้าหกแปดน่าจะเป็นหน้าที่ของวงเมทอน นะครับบุษบาวาไรตี้ใช่ไหมครับแล้วก็วันที่ห้า เมษายนนะครับนี่ครับ แล้วก็วันที่หก อ่าวันที่หก ไหนวันที่หก วันที่หกไม่มีข้อมูลนะครับวันที่เจ็ดก็นี่ครับหนวดจิรพัฒน์นะครับดูรูปเอาได้ก็ได้กันนะครับวันที่แปดครับวันที่แปดมีนักร้องดังๆอะไรบ้างวันที่แปดไม่เห็นข้อมูลนะครับวันที่เก้าก็วงกลมกับองค์แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็วันที่สิบนี่นะครับ นั่นนี่นะครับ นั่นแหละคือในส่วนของอ่างานกาชาดและงานประจำปีงานประจำปีและงานกาชาดของจังหวัดสตูลนะครับเที่ยวสนุกสุขทั้งปีที่สตูลนะครับงานก็จะจัดกันวันที่ หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถจะไปเดินเที่ยวงานกันได้นะครับบัตร สลากกาชาดเนี่ยบัตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ลุ้นรับรางวัลใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของรถกระบะนะครับแล้วก็ในส่วนของไปเที่ยวงานแล้วเนี่ยนะครับก็ตักนาวากาชาดกันได้นะครับนาวากาชาดเนี่ยใบละยี่สิบบาทนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าตักนาวากาชาดร่วมทำบุญร่วมกันนะครับกับเหล่ากาชาดของจังหวัดสตูลนะครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงานตั้งแต่วันที่สิบถึงวันอ่าไม่ใช่สิงานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่สนามบินสตูลครับคุณผู้ชมก็สามารถไปเที่ยวงานกันได้เลยนะครับเรามาในส่วนของโฆษณาแฝงของเรากันบ้างนะครับก่อนที่จะเป็นโฆษณาแฝงก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ งาน สงกรานต์นะครับที่เขาโต๊ะปยาวัง อำเภอเมืองของจังหวัดสตูลนะครับก็วันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ครับช่วงบ่ายนะครับตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน ก็ภายในงานก็มีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะครับภายในงานแล้วก็ศิลปินไม่ว่าจะเป็นวงทับห้าไม่ว่าจะเป็นวงเบสขวางหวานไม่ว่าจะเป็นวง แล้วก็อีกอีกคนนึงก็คือเอมรายการตามใจตุ๊ดนะครับที่ดูทางช่อง YouTube ได้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถจะไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับงาน สงกรานต์นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับที่เขาโต๊ะพญาวังครับ ก็ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเป็นโฆษณาแฝงของเราที่แทรกเสริมเข้ามานะครับเป็นตัวของโฆษณาแฝงเราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับอันนี้สำหรับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมของ เอ ในระบบเติมเงินนะครับคุณผู้ชมก็กดสมัครตามละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นการโทรไปต่างประเทศกดรหัสในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็โทรไปต่างประเทศโดยการกดรหัสศูนย์ ศูนย์ สามรหัสประเทศรหัสเมืองแล้วก็เบอร์ปลายทาง นะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์ นะครับก็กดสมัครตามรหัสตรงนี้กันได้เลยส่วนตอนนี้จะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเน็ตแม่นว่าเปลี่ยนมาลดความเร็วก็กดรหัสตามตรงนี้กันได้เลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็กดสมัครกันได้เลยนะครับกดตามรหัสตรงนี้กันได้เลย แล้วก็ตอนนี้เป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็น True ในระบบเติมเงินนะครับเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีก็สมัครได้ทุกเบอร์นะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็กดสมัครกันได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับก็ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็กดรหัสในการสมัครตามตรงนี้ได้เลยตอนนี้จะเป็น True ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าก็สมัครได้หมดเลยเหมือนกันทุกเบอร์นะครับ เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ แต่นี่จะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับก็เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะครับในแต่ละค่ายตัวนี้จะเป็นอ่า เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับทุกเบอร์เหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็กดสมัครกันได้เลยติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลในส่วนของโปรโมชั่นเน็ตนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด สาขามะนางหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ S A I W U T C O M P U T E R นะครับแล้วก็เพจ Facebook ก็ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับและก็ได้คุณผู้ชมสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดต่อกันได้เลยนะครับฝากการประชาสัมพันธ์กันได้กับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับเพจ Facebook อันนี้นะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เนี่ยนะครับแล้วก็ สาขามะนางตรงนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของมาจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเราออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube ของมาจอมเน็ตซิมครับแล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอทางช่อง YouTube อื่นๆก็ฝากกดติดตามด้วยทางช่อง YouTube ของมาจอมเน็ตซิมนะครับมาย้ำของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสตูลนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาจะจัดกันขึ้นในวันที่ สิบ ไม่ใช่สิเขาจะจัดกันขึ้นในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับณบริเวณสนามบินสตูลนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองของจังหวัดสตูลหรือเป็นสนามบินกองทัพอากาศนะครับหรือสนามที่เขาจัดงานแข่งว่าวนะครับก็คือตรงนั้นแหละสถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ วันที่หนึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเปิดงานนะครับแล้วก็อันนี้อะไรนะ My Mom Mem อะไรเนี่ยใช่ไหม นะครับแล้วก็วันที่สองเนี่ยจะเป็นอ่าบีบีคัพเค้กนะครับวันที่สามอาจารย์ไข่มาริวันน่าวันที่สี่เมษายนนะครับก็จะเป็นอ่าวงเมทัล นะครับอ่าส่วนงานวันที่สองถึงวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะก็จะเป็นในส่วนของโครงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสานสัมพันธ์ไทยจีนมาลายูนะครับชื่องานว่าสบาย กาบายาปาเตะ นะครับก็คุณผู้ชมก็ไปเที่ยวงานกันได้นะครับอยู่ในงานกาชาดนั่นแหละครับ ส่วนวันที่ห้านะครับนี่ครับศิลปินนี่นะครับแล้วก็วันที่หก หกผมไม่มีข้อมูลนะครับวันที่เจ็ดก็จะเป็นนี่ครับแล้วก็วันที่แปดไม่มีข้อมูลวันที่เก้าก็จะเป็นนี่แหละวงกลมกับแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็วันที่สิบนี่ครับก็เป็นในส่วนของศิลปินนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าใครต้องการที่จะไปเที่ยวงานกาชาดจังหวัดสตูลครับก็อย่าลืม หนึ่งถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับที่สนามบินสตูลนะครับแล้วก็ไปร่วมตักนาวากาชาดกันได้นะครับนาวากาชาดเนี่ย ใบละยี่สิบบาทนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะตักกันกี่ใบนะครับเผื่อได้รางวัลใหญ่ๆอาจจะเป็นในส่วนของ รถจักรยานยนต์นะครับเผื่อบางทีอาจจะได้รางวัลที่เป็นตู้ยงตู้เย็นอะไรแบบนี้นะครับการตักนาวากาชาดนะครับส่วนสลากกาชาดเนี่ยใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับสลากกาชาดเนี่ยซื้อกี่ใบก็ได้นะครับรุ้นรางวัลใหญ่ของสลากกาชาดก็คือในส่วนของรถกระบะนะครับนั่นคือในส่วนของงานกาชาดและงานประจำปีงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสตูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับย้ำว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่สนามบินสตูลนะครับ